สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟัง วันนี้วัน พฤหัส ที่ 25 มีนาคม 2564 ขออีกเรื่องครับก่อนนอน เรื่องเดียว พูดเรื่องเดียว จะไปนอนแล้ว ยุงกัด ไม่ไหวแล้ว สู้ยุงไม่ไหว คือมันเป็นความรู้สึก มันตั้งแต่สมัยเด็กอะ คือมันเป็นเรื่องที่ว่ามัน ไม่พูดยังไง อัดอั้นตันใจ คือมีว่า สมัยเด็กอะเนาะ คือไอ้เราเป็นคนไม่มีเพื่อนถ้ามีก็มีน้อยอะ มีคนต้องคนอะไร มีไม่มาก แล้วบางทีก็มัน ตอนอยู่สมัยอยู่โรงเรียนน่ะ โดนชอบโดนเพื่อนแกล้ง ไม่รู้มันจะแกล้งทำไม มันแกล้งได้มันก็หัวเราะสนุกสนานของมันเฮฮา มันแกล้งเราได้มันหัวเราะชอบใจ มีความสุข มันไม่รู้หรอกว่าเรา รู้สึกยังไง บางทีเดินไปเงี้ย ตบหัวพวกเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าใครหันหลังไปดูก็ไม่รู้ใครตบ แล้วก็มองหน้าคนนั้นคนนี้มันก็ทำเฉย ทีก็เตะตูดเรา ทีเตะเราพัวเงี้ยบางทีล้มหัวที่หัวตำเลยเตะเองแรงเลย เราก็ไม่รู้ใครเตะ แล้วมันแกล้งเจ็บๆนะ มันแล้วมันหัวเราะกันหัวเราะสนุกสนานกัน หัวเราะเฮ้ยหัวเราะดีจกดีใจทำเราได้ แล้วก็ มันก็พวกเยอะนะเราก็ไม่ กล้า กลัวมันจะลุมกัน โดนทุกวันอะ พอไปฟ้องครู มันก็มาล้อกันว่าไอ้ขี้ฟ้อง ครูบอกใครทำ มันก็ไม่มีใครยอมรับ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง โดนเรื่อย ตีรองเท้าขว้าง เดินมารองเท้าขว้างโดนหน้าอย่างเงี้ยหน้าหงาย ไม่รู้ใครขว้างไง บางทีหันมาเจอพอดี เห็นคนทำเห็นคนขว้างพอดี เราก็ปรี่เข้าไปใส่เลยแล้ว เกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันเลยนี่ มันเห็นพอดี มีวันเห็นพอดีหันไปเจอพอดี ก็วิ่งเข้าไปต่อยอะไรกันเลยแล้วทีนี้ก็มันก็ลุมเราเนี่ย หลายคน มาซัดเราก็โอ้โหแย่เหมือนกัน เราก็ต่อยแค่ คนที่มันทำเราแหละ เราเห็นมันอะมันเห็นมันขว้างพอดีมันก็ รองเท้าลอยมาพอดีเนี่ย เห็นไหมมันกำลังขว้างอยู่ แล้วก็วิ่งเข้าไปต่อยเลยแล้ว โอ้มันลุมเราหลายคนเลยซัดเราทั้งง่อมเลย นี่เพื่อนมันก็ไป นี่เราจะไปบอกครูแล้วเดี๋ยวมันก็จะว่าเราอีกว่าเราขี้ฟ้อง เพื่อนผู้หญิงมันก็ ไปบอกครู ครูก็มาเรียกมา บอกเอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ เราก็บอกมันเอารองเท้าขว้าง เราก็เลยต่อย บอกมันทำหลายหนแล้วเราจับไม่ได้สักทีเพิ่งเห็น มีหลายคนเราก็ไม่รู้ใครมั่ง นี่พอดีเราเห็นเราก็เลยต่อย ครูก็บอก แค่รองเท้าแค่นี้นี่ ถึงขนาดต่อยเพื่อนเลยเหรอวะ บอกโอ้โห รองเท้านี่ขว้างเต็มที่เนี่ยมันหนักกว่าต่อยอีกเนี่ยมั้ย นี่โดนปากแตกเลยอ่ะมันขว้างเต็มที่อ่ะ นี่ขว้างโดนหลังมั่งโดนหัวมั่ง อีกเที่ยวนี้โดนปากนี่นะปากแตกเนี่ย แต่มันไม่น่าถึงขนาดไปต่อยเพื่อนนะเนี่ยครูว่าอย่างนี้ บอกจะให้ผมเอารองเท้าขว้างคืนแล้วครับ ผมไปฟ้องครู ครูก็บอก มันก็รอขี้ฟ้อง ทำหลายหนแล้วไม่รู้ใครมั่งเลย บอกว่าแล้วไปแกล้งเพื่อนทำไม บอกว่าหยอกกันเล่นเฉยๆครับ มีอะไร บอกมันหมั่นไส้มันนะมันชอบมองกวนๆว่างั้น เป็นมองกวนว่างั้นมองยังไงกวน ก็มองธรรมดานี่กวนตรงไหน มีตาก็มองธรรมดา ไปมองกวนยังไง ไปมา กูตีหมดเลย ไอ้เราโดนขว้างก็โดนตีไปด้วย ไปต่อยเพื่อน บอกไม่ให้ต่อย แต่ให้มาบอกครูแล้วให้ครูไปทำโทษ ไม่ต้องไปต่อยเขา ต่อไปไม่ต้องไปต่อยเขานะ ถ้าเขาขว้างเธอเห็นแล้วก็เลย มาบอกครูให้ครูทำโทษเขาเอง แล้วที่ไม่เห็นล่ะไอ้ที่โดนฟรีๆไปล่ะ โดนไปตั้งหลายคนนั่นนะทั้งตบหัว ทั้งเตะ แล้วไม่เห็นมีใครช่วยได้ ก็หลายคนเขาบอกเขาไม่รู้ไม่เห็น ที่เขาช่วยกันพูดเนี่ยหลายๆคนช่วยกันพูดกับเราคนเดียวเนี่ย คิดดูครูจะเชื่อใคร เขาก็ต้องเชื่อไอ้คนหลายๆคน คนเดียวจะมีน้ำหนักได้ไงเสียงคนเดียว มันแพ้ไปยังค่ำ เขามีหลายคนเขาช่วยกันคุย ไอ้นั่นก็มีพยานไอ้นั่นก็พยาน ไอ้เราตัวคนเดียวใครเป็นพยาน ไม่มีพยาน ผิดลูกเดียว โดนรังแกก็ผิด ตอบโต้ก็โดนตีไปด้วย